ตอนนี้อยู่ที่ร้านบ้านเชฟนะคะ เป็นร้านเดียวที่ขายหอยเชลล์อบชีสผักขมอบชีสแล้วก็มีแซลมอนย่างด้วยนะคะ อยู่ร้านนี้เอง นี่คือหอยแมลงภู่มีหลายหน้ามากๆ ขนมปังเนยกระเทียม แนะนำอีกร้านหนึ่งกิ๊บกิ๊บขนมครกค่ะ นี่ ไม่เหมือนร้านอื่น ต้องมาตลาดน้ำคลองลัดมะยมนะ เขามีหน้าทะเลหอยแมงภู่ปูอัด กุ้ง ปลาหมึก ตอนนี้นะคะกำลังจะไปร้านคอหมูย่าง ร้านนี้เป็นคอหมูย่างร้านเด็ดเลยนะคะ ร้านนี้เขาเป็นคอหมูไม่มันแล้วก็ย่างใหม่ขายดีมากๆกล่องเท่าไหร่คะ
จ้า กล่อง 120 บาทจ้าเนี้ยจะมันน้อย อันนี้เข้มๆคือมันปลาย
ทุกจุดเลยนะคะ ที่โซน 6 ที่นั่งน่านั่งมากเป็นที่นั่งริมน้ำ วันหลังจะเข้ามานั่งตรงนี้